ด้านในครับแต่ถ้ามีปัญหาเลยลูกค้าก็ตอบแอดมินครับใช่แจ้งแอดมินว่ายังไงยังไง
น้องเอานี้ไปเก็บให้พ่อหน่อย
เพราะว่าส่วนมากผมก็แค่คนส่ง
ไม่ทิ้งนะ ได้ครับไม่เป็นไร
ครับผม
ถอยก่อนถอยก่อน
อยากได้
สภาพอย่างที่เห็นเลยครับลูกค้า ที่นี่มา
ผมช่วยด้วยไหมเนี่ย
ได้
น้องๆมาตรงนี้มายืนตรงนี้ถ่ายคลิปให้พ่อหน่อยถือถ่ายไว้อย่างนี้
มันหนูมาถ่ายนะ
ไม่ถือไว้พ่อ
หนูอยากถือถ่ายยาย
ถื อ
โอเค เอาละเอาเลยเดชั่น โอเค ใครคิดเลย อาหารนะป๋า โอ้ป้าหมา อาจารย์อาจารย์ โอ๊ย
ขึ้นลงยังไงไปปล่อยครับ
ป้าหมา ป้าหมาเป็นอะไรไหม
ค่อยๆดึง
เดี๋ยวช่วยกันเลย
ระวัง
หมา
ระวังมือนะ ดึงอีกหน่อย นั่นแหละ
โอ้ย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  ให้เอาน้องออกมา โอ้
อ๋อหนูคนเก่งถ่ายรูปเหรอ
ถ้าเอาไข่ชิว
จับโทรศัพท์แทนดูนะ
แม่จับให้มา
ไม่จับให้หนูอะแล้วดูรถ
รถแม่
ก็คือรถของแม่เป็นชิบเองโอ้ย
มีของ มีอะไรเป็น ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นมีไหม
มีอันนี้แหละพี่เล็กๆนี่แหละ
ได้ไหม
ถ้ามันเครื่องมันพังแล้วไปของโอ้ย เอาน้ำมันมีน้ำมา มันมีน้ำอยู่ ช่วยก่อนด้วย
ถ้าเรายกดู มันติดน้องถอยออกมาน้อง
ป้าป๋า
มันติดกับเหล็กนะครับ
มันติดกับเหล็กหรือเปล่าป๋า
เรายกลงเลย
ครับ มันหนักไม่ไหว
หนักไม่ไหว
ตะโกนนะแกมายกช่วยดิพี่
อะไรนะ
มอไซค์
ฮะ
มอไซค์
มอไซค์
เฮ้ย โอ้ยของแข็งเลย โอ้ย
ยกได้ครับพี่ยกแล้วพี่ค่อยเดินหน้าได้ป่ะได้หนักป่ะ หนักอยู่เหมือนกันนะ ลูกค้ายกได้ไหมแล้วผมไปลอง จะเดินหน้าไป ยกขึ้นดูก่อน
ถอยออก
เอา
โอ้ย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  โอเค ลงชุบไปเลยเดิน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 
แป๊บนึงเดี๋ยววางก่อน รถมา
เจ็บไหมลูก
เดี๋ยวให้ ที่มันไม่นี่
โอ้ เอามาแล้วเดิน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 
ไม่สกินเลย ครับ
3 เดือน
นับหนึ่งสองสาม
หมาเป็นยังไงบ้างคะ มันหนักไหมอ่ะ
หนึ่งนี่ไปเลย ไปเลยไปเลย
โอ้ ว้าวน้อง
น้องยกขึ้นมาลูก
อุ้ยเหนื่อย
น้องไปเอามีดมาให้ป๊าป๊าแกะดูดิ
ถ้าไม่หนูเอาไม่ได้อะ โอ้โหน้องคนยาย
ป๊าปิดหม้อให้หนูหน่อยดิ
โอ้น้องขยันมาก
แสนกว่าพี่ แสนกว่า
แสนกว่า
แม่ กลัวมาก
เอ้ยหนูไม่เอาไม่เอาไม่น่ารักเลยลูก
นะคะ
เพราะว่ามันเป็นไฟฟ้าไงพี่
อันนี้รถไฟฟ้า
มันเป็นไฟฟ้าแล้วเพิ่ม
ด้วยเอาสักคันเปล่า เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
สภาพ
ไม่ใช่
นี่ถ่ายให้แอดมินดู
รถไฟฟ้า
เละหมดเลย
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม
ขอกับน้องพ่อถ่ายคลิปให้เขาดูก่อน
ดูอยากไปด้วย
เป็นไฟฟ้าเนี่ย
ไฟฟ้าครับ
ก็เพิ่มความชาร์จด้วยไง มันก็เลยนั่นหน่อยค่าราคาปกติมันก็ประมาณ
อย่างแข็งเลยอ่ะ
ป้าปิดหม้อให้หนูยัง ป้า
แข็งเลยอ่ะ โอ้โอ้โอ้ นี่ยังแข็ง ตบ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 มีใครอยู่ไหม เต็มเต็มเต็ม ทำไมเอามันนี้มาอ่ะ โอ้โอ้
ตอนเขาถ่ายมาอยู่จีนน่ะสภาพดีอยู่
ตรงใส่ตอนเอาขึ้นหรือเปล่าพี่ มันหนักหรือเปล่า
มันน่าจะมีสองรอบอะเพราะว่ารอบแรกน้ำท่วมมา
โอ้ย แม่ฟังน้อง โอ้ยอย่างเท่เลยอ่ะ
ป้าเก็บกล่องไว้ได้ดีป้าเอาไว้ให้ ตาหลังเอาไปขาย
เราต้องเอามาประกอบอีกนี่นะ
อย่างเดียวครับล้ออย่างเดียว
ต้องกุญแจหมุนอีกเหรอ กุญแจหมุนอีกเหรอ
อยากได้
เบอร์ 10
แม่หนูไม่เอาไปขายรอหนูอยากได้
ไม่มีอะไร
โอ้หนูบอกมาแม่แข็งมาก
คุณมืดเหรอวะ เมื่อหน้าตอนมืดเนี่ยไม่เห็นอย่างเลย
ของเท่เลย
ทำไมไม่อะไรจังเลยพ่อ
โอ้ย รอยขุด
หมา
เดี๋ยวน้องถอยออกก่อน
หลังแค่แอบเปิดได้ไหมมันเปิดไม่ได้มันโดนดิกเกอร์น่ะ
น้องถอยออกก่อน
แล้วกุญแจล่ะป้า
โอ้ยังเอามีดมา
ถอยออกก่อน
อะไรอ่ะ
ในกุญแจน่ะ
โอเคเคาะเลย
อ้นไปเอาไฟฉายอ้นมาส่องดูดิ